สวัสดีครับ คลิปนี้มาชมพระสมเด็จ บางขุนพรหม พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ ภาพนี้ดูพิมพ์ทรงและเนื้อหาแล้วเป็น พระวัดระฆังนะครับ มาร่วมบรรจุ กรุวัดบางขุนพรหม ซึ่งด้านหลังเขาจะมีตาปั๊ม ของวัดบางขุนพรหมนะครับ ซึ่งบ่งบอกว่าพระองค์นี้ ออกจากกรุวัดบางขุนพรหมปี 2500 นะครับ อย่างแน่นอนครับไม่ต้องสงสัย เป็นวัดไหนนะครับ ไม่ต้องไปไล่หาเป็นวัดโน้นวัดนี้นะครับ เพราะว่ามีตาปั๊มอย่างแน่นอน ของทำเลียนแบบก็มีนะครับ ตาปั๊ม แต่เราก็ดูได้นะครับ ดูได้เพราะว่าตาปั๊มก็จะมีความเก่า แล้วก็ของแท้เขาจะมี ทั้งหมดก็จะซึมลงไปในเนื้อผ้าแล้วก็ บางที่ ปูนก็จะงอกขึ้นมาเป็นแคลไซต์แล้วปกคลุมตาปั๊มอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่ง มนุษย์ไม่สามารถทำได้นะครับ มาดูตาปั๊มนะครับ นี่ตาปั๊มต้องมีความเก่านะครับ มีความเก่า ถ้าตาปั๊มใหม่ๆลอยอยู่บนผิวพระแล้วเห็นชัด สีสันคมชัด สีสันสดใสนี้ น่าจะเป็นพระเลียนแบบนะครับ ตาปั๊มนี่ก็เป็นจุดชี้วัดได้นะครับ ว่าเป็นพระ แท้หรือไม่แท้นะครับ เพราะว่าเราดู ถ้าดูดีๆนะครับ ดู เนี่ยครับเขาจะมี เนื้อผ้านะครับ ปูนงอกขึ้นมานะครับผนึกเป็น แคลไซต์นะครับ ปกคลุมผิวพระ อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ปูนงอกนะครับ ประสานเป็น เนื้อเดียวกันนะครับ แล้วก็ปกคลุมผิวผ้าอีกทีหนึ่ง เนี่ยตาปั๊มอยู่ด้านล่างเลยนะครับ ตรงนี้ โดยส่วนมากนะครับ ถ้าเป็นพระที่ แท้จริงๆนะ ถึงยุคจริงๆนะครับ ตาปั๊มเขาจะอยู่ ด้านล่างผิวพระ แทบทุกองค์นะครับ นอกจากเป็นพระที่ทำเลียนแบบนะครับ ถ้าทำขึ้นมาเลียนแบบ เพิ่งทำมาใหม่แล้วก็อาจจะลอยเด่น เป็นสง่าเห็นชัดเจนครับ เนี่ยครับ ตาน้ำเหมือนเขาอยู่ด้านล่างนะครับ เนี่ยผิวผ้าปกคลุม ปกคลุม ตาน้ำหมึกอีกทีหนึ่งนะครับ ขอย้ำนะครับว่า ไม่สามารถทำเลียนแบบได้นะครับแบบกายภาพแบบนี้นะครับ เกิดจากธรรมชาติเท่านั้นนะครับ เราก็ต้องรู้เลยนะครับว่าคนทำ พระเลียนแบบทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้นะครับ เราทำได้แค่พิมพ์ทรงนะครับสีสัน ซึ่งเราถ้าดูเป็นเราจะดู ง่ายครับดูออก ดูธรรมชาติความเก่า กายภาพการเปลี่ยนแปลง ซึ่งมนุษย์ทำไม่ได้นะครับ กายภาพความเก่าจริงๆนะครับ ถ้าไม่ทำให้แกล้งเก่าหรือไป มักสีที่โคลนที่ฝุ่นที่เลนก็ แต่ว่ากายภาพการเปลี่ยนแปลงของเนื้อพระเขาทำไม่ได้ครับ ทำไม่ได้อยู่ดี ในด้านหลังเขาจะมีมิตินะครับ เพราะว่าเขาเกิดจาก ปูนเขางอกขึ้นมา สีสันก็เป็น หลายสีนะครับไม่เป็นโทนสีเดียวนะครับ ถ้าโทนสีเดียวนี้เกิดจากพระ โรงงานนะครับ เพราะพระอายุ160 170 ปี ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนี่เป็นไปไม่ได้นะครับ ตรงนี้จะมี กายภาพการเปลี่ยนแปลงแล้วกลายเป็น แคลเซียมนะครับเป็นแคลเซียมขาวๆเนี่ยครับ กายภาพแบบนี้มนุษย์ทำไม่ได้นะครับ เกิดจาก กายภาพ และอายุของพระเท่านั้นนะครับ ถ้าเรามองอย่างนี้ก็ดูเหมือนจะมี เห็นชัดนะครับพอเราส่องเข้าไปนี้ก็จะปกคลุมไปด้วย แคลไซต์นะครับ นี่ ตาปั๊มก็เป็นจุดที่วัดอย่างหนึ่งได้นะครับ จุดที่วัดว่าเก๊แท้ได้เหมือนกันครับถ้าเราดูเป็นนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆมันจะต่างกันเยอะครับ มาดูขอบข้างครับ ขอบข้างก็สำคัญนะครับอย่ามองข้ามขอบข้าง ขอบข้างนี้ต้องมีความเป็นธรรมชาตินะครับ มีความเป็นธรรมชาติมีหินงอก ขอบข้างต้องไม่เรียบตึงนะครับถ้าเรียบตึงนี้ เป็นผ้าทำเลียนแบบนะครับผ้าใหม่นะครับ พระอายุ100 กว่าปีนี้ เขาต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ นี่เป็นเม็ดๆที่เกิดจากปูนงอกนะครับ ปูนงอกต่อไปก็เป็นผนึก เป็นแคลไซต์เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ในหลุมเขาจะมีขี้กุครับ ขี้กุในหลุมสังเกตดีๆก็จะเป็น เม็ดๆนะครับเหมือนโขดหินนะครับ เหมือนโขดหินเหมือนถ้ำปากถ้ำนะครับ นี่เกิดจากธรรมชาตินะครับธรรมชาติ สรรสร้างมามนุษย์ทำไม่ได้นะครับที่เป็นปูนงอก เป็นเม็ดๆนะครับ จินตนาการไปถึงโขดหินตาม ภูเขาได้นะครับหรือว่าปากถ้ำ ถ้าเป็นหลุมเรียบๆลื่นๆ ไม่มีหินงอกนี่ก็เกิดจากฝีมือมนุษย์นะครับ มาดูตรงนี้อีกทีหนึ่งครับ เราสังเกตดีๆนะครับตรงปากหลุมนะครับ ก็จะเป็น เม็ดๆนะครับเป็นเม็ดๆคมๆเป็นชั้นๆนะครับ เป็นชั้นๆนี่ก็เกิดจากปูนงอกนะครับ ถ้าสมเด็จนี่ถ้าเป็นรอยปริรอยแยกนี่เขาจะซ่อมตัวเองนะครับ พองอกไปเรื่อยๆนี่เขาจะประสานเป็นเนื้อเดียวกันนะ นี่ครับ เหมือนปากถ้ำไหมครับ ขอย้ำนะครับว่ามนุษย์ทำไม่ได้นะครับแบบนี้ มนุษย์ไม่สามารถทำให้เป็นเม็ดๆคมๆเป็นชั้นๆแบบนี้ได้นะครับ นี่ครับ เหมือนปากถ้ำนะครับ ใครจะไปทำให้หินงอกหินย้อยได้ครับ อยากขยายใหญ่ๆให้ดูนะครับแต่ว่าเราก็ กำลังแค่ 10x นะครับ ถ้าอยากดูมันๆดู เพลินๆก็ต้องสายกล้องกำลังขยาย 1000x นะครับ รับรองว่า ไม่อยากจะวางนะครับ พระองค์นี้ เราต้องรู้ด้วยนะครับว่าคนทำเลียนแบบทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ครับ กายภาพทางธรรมชาตินี้ไม่มีทางทำได้นะครับ ถ้าขอบข้างเรียบๆนะครับเรียบๆตรงๆ เป็นพระทำเลียนแบบ หรือว่าพระปลอมนะครับ นี่ผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เท่านี้เป็นพระปลอมนะครับทำเลียนแบบ ให้ดูด้านหน้าก่อนก็ได้ครับ องค์นี้ก็ถือว่าทำ ปลอมได้เหมือนครับทำความเก่าทำสีสัน ได้เหมือนนะครับแต่ดูขอบข้างเขาจะ ตรงเป๊ะ ถ้าใครไปเห็นองค์นี้องค์เดียวเนี่ยก็ ยังไงก็คิดว่าใช่นะครับถ้าคนดูไม่เป็นนะครับ แต่ว่าเขาต้องมีกายภาพนะครับการเปลี่ยนแปลง ที่เขาเกิดมาจากเนื้อในนะครับเนื้อของพระจริงๆนะครับ นี่คือพระปลอมนะครับ เราก็ทำเนื้อเก่าได้เหมือนนะครับองค์นี้ นี่พระปลอมนะครับ เนี่ยจะไม่มีกายภาพครับ เอาง่ายๆเขาจะไม่มีแคลเซียมเลย เนี่ยครับ เป็นเนื้อธรรมดานะครับ มาดูพระแท้ครับ พระแท้ก็จะมีแคลเซียมขึ้นนี่ครับ นี่ตรงหน้าอกนะครับ ตรงเป้าละ เนี่ยมีแคลเซียมขึ้นนะครับ เนี่ยมีกายภาพ เดี๋ยวมาดูภาพปลอมนะครับ เนี่ยไม่มีนะครับ แต่ดูไกลๆได้ดูเหมือนนะครับ เก่า เนื้อหา ถ้าไปอยู่องค์เดียวนี่คิดว่าใช่เลยครับ แต่ถ้าเราไม่มีองค์ครูเปรียบเทียบนะครับ เนี่ยครับเขาจะตรงนะครับ พระปลอมทำเลียนแบบเขาจะตรงเป๊ะ เพราะเขาเพิ่งทำมาแล้วเป็นพระใหม่ ถ้าพระแท้นี่เขาจะ โยไปเยมานะ เพราะว่าเขาเกิดการ เซตตัวนะครับ การเซตตัวการบิดตัวเขาก็เลยโย เพราะว่าพระ เขาต้องอยู่ในกุผ่านความร้อนความ เย็นโดนน้ำ มาเป็นร้อยปีนะครับ เขาก็เลย มีการเซตตัว นี่ครับ นี่ ของปลอมเนี่ยตรงเป๊ะนะครับ มาดูขอบข้างนะครับ ขอบข้าง เรียบตึงของปลอมนะครับ นี่พระแท้ครับ มีรอยปีรอยแยก มีหลุมมีบ่อมีโพรง นี่ของปลอมครับ ตรงเป๊ะเป็นสีเดียวกัน สวย สมูท นี่ของแท้ก็จะมีความเป็นธรรมชาตินะครับ ซึ่งของปลอมนี้ไม่สามารถจะไปจิ้มให้เป็นหลุมๆ แล้วทำให้ปูนงอกได้นะครับ เนี่ยครับ พอไปจิ้มมันก็ไม่เป็นนะครับ เราก็ดูออก และสีสันก็จะเป็นโทนเดียวนะครับ ไม่เหมือนของแท้ของแท้เขาจะมีมิติ มีความเป็นธรรมชาติ แล้วก็มี หลายสีนะครับ อยู่ในองค์เดียวกันนะครับ มาดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้า ตรงนี้เปิดราคานะครับใครสนใจก็ทักมาถามได้นะครับ นี่ตรงพระโอล่านะครับตรงหน้าอก ก็จะมีเนื้อหาเป็นเนื้อเน่าๆนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จวัดระฆังครับ ตรงนี้เป็นพระวัดระฆังนะครับ ไปร่วมบรรจุ อยู่ในกู่วัดบางขุนพรหมครับแล้วก็ออก จากกู่ปี 2500 ครับ เพราะว่าเขามีตาปั๊ม ของวัดบางขุนพรหมยืนยันนะครับ พระที่มีตาปั๊มนี่ค่อนข้างจะ หายากนะครับส่วนมากจะเป็นอยู่กับ นักสะสม นะครับ ตามบ้านคนที่ เขาบูชามาจากวัดนะครับ หรือบางทีเขาขายต่อเขาก็ขายต่อมือนะครับ แต่ไม่ค่อยเจอตาม ตลาดพระนะครับตามแผงพระจะไม่ค่อยมีนะครับ ตามแผงพระก็สมเด็จก็เยอะแยะนะครับส่วนมากก็ จะเป็นพระที่ทำเลียนแบบนะครับ ถ้าเป็นพระที่เนื้อถึงจริงๆก็ ไม่ได้หาง่ายๆนะครับ แต่บางท่านก็นำเสนอก็เป็นพระแท้ก็เยอะแยะนะครับ ที่อยู่ตาม YouTube นะครับ เขามีนะครับเยอะมีหลายเจ้านะครับที่นำ เสนอพระแท้นะครับ นี่ครับรอยแตกรอยแยกครับ เนี่ยดูครับเหมือนปากถ้ำนะครับ แล้วก็จะมีหินงอกหินย้อยครับ ซึ่งมนุษย์ ไปทำให้หินงอกหินย้อยไม่ได้นะครับ ใครจะมานั่งแงะนั่ง ทำไม่ได้อย่างนี้ครับไม่มีทางครับทำไม่ได้ครับ ย้ำเลยครับว่าทำไม่ได้ เกิดจากธรรมชาติเท่านั้นนะครับ ภาพนี้คลาสสิกครับดูแล้วสวย คลาสสิก เนื้อหานี่ไม่ต้องพูดถึงครับตรงนี้มีขี้กูนะครับอยู่ในหลุม นี่ครับเหมือนถ้ำนะครับเหมือนถ้ำหินงอกหินย้อยนะครับ ในจินตนาการไปตามโขดหินก็ได้ครับ ตามโขดหินถ้ำหินงอกหินย้อยหรือถ้ำ หรือตามทะเลก็ได้นะครับโขดหินก็จะประมาณนี้ เหมือนมากครับตรงนี้ครับ แล้วจะมี ขุนงอกลงมานะครับ ใครทำได้ทำให้ดูทีนะครับแบบนี้ นี่เกิดจากธรรมชาติครับธรรมชาติสรรสร้างมา นี่ก็เกิดจากเนื้อปูนเปลือกหอย เป็นสูตรผสมของพระสมเด็จโตนะครับ ใครสนใจก็ทักมานะครับ เดี๋ยวผมส่งเบอร์โทรให้นะครับส่งเบอร์โทร ทักมาถามราคาได้นะครับ หรือใครอยากจะมาดูเฉยๆก็ยินดีนะครับ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ ยินดีให้ดูนะครับ เนี่ยจะมีแคลเซียมขึ้นนะครับขาวๆเนี่ย พระที่จะเกิดกายภาพแบบนี้นะครับไม่ใช่หากันง่ายๆนะครับ ต้องเป็นพระที่ ถึงยุคจริงๆนะครับ ที่ทันสมเด็จโตท่านสร้างจริงๆนะครับ นี่ครับตามหลุมครับดู เขาจะคล้ายๆกันนะครับ เราก็ต้องรู้ด้วยนะครับว่า คนทำพระปลอมพระเก๊นี่เขาทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้นะครับ ใช้หลักพิจารณาด้วยตัวเองได้นะครับ บางเรื่องเขาทำไม่ได้ครับ เนี่ยเนื้อเน่าๆครับ ชอบมากครับตรงนี้ เพราะเนื้อเน่านี่ ทำเลียนแบบไม่ได้แล้วเราเป็น เอกลักษณ์ของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ตรงพระพักตร์นะครับตรงใบหน้า มีแคลเซียมขึ้นเขาจะมีมิตินะครับพระ ที่เนื้อหาเก่าจริงๆเขาจะมีมิติครับ นึกอะไรไม่ออกให้เปรียบเทียบกับพระสมเด็จบางขุนพรหมปี09ก็ได้นะครับ หรือเป็นพระวัดระฆัง ย้อนยุคปี15ก็ได้นะครับ วัดระฆัง100 ปี กายภาพเขาก็ยังขาวใส ยังไม่มีการเซ็ตตัวยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ พระต่างกันเป็น100 ปีนะครับ มีให้เปรียบเทียบได้นะครับถ้าเรายังดู ไม่ได้ดูไม่เป็นนะครับ กว่าจะมาเป็นเนื้อหาแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่า ต้องผ่านอายุมาเป็นร้อยเกือบ200 ปีนะครับ ที่จริงเนื้อหาของพระสมเด็จแท้ๆนะครับถึงดูจริงดูง่ายนะครับ ที่ดูง่ายเพราะอะไรเราไม่เหมือนกับพระ ปลอมนะหรือว่าพระใหม่นะ เพราะเนื้อหาเขาต่างกันเยอะครับ เอามาเปรียบเทียบกันนี่ต่างกัน ดูง่ายครับ ดูยากเฉพาะพระที่สงสัยนะครับ ว่าจะใช่หรือไม่ใช่ครับ ถ้าเป็นพระแท้จริงดูง่ายครับ ยังไงมันก็ไม่เหมือนกันนะครับพระต่างกันเป็นร้อยปี ไม่มีทางเหมือนครับ ถ้าเหมือนกันก็เป็นภาพตามปีเดียวกันแล้วครับ ครับก่อนจบคลิปนี้ก็ขอฝากนะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ